มันจะเป็นหนังจิตวิทยา หนังประวัติศาสตร์ หนังโรแมนติก หนังย้อนอดีตมัน mix ได้ลงตัว ไม่เคยเห็นความลงตัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Last Night in Soho เนื้อเรื่องคือ เอลลี่เนี่ยอยู่กับยายแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าแม่มีอาการทางจิตเป็นซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตาย อยู่กับยายสองคนแล้วตอนนี้เอลลี่ก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งมีความฝันอยากเป็นดีไซเนอร์มีโรงเรียนที่ลอนดอนแต่ว่ายายก็เตือนแล้วโอ้ไปเมืองนี้ไม่ง่ายนะจะไปอยู่ไปอะไรยังไงการผู้คนต่างๆมันไม่ง่ายเลยนะเอลลี่ก็บอกอยู่ได้อยู่ได้ จะไปอยู่จะตามความฝันผลสรุปไปแล้วก็ไม่ง่ายจริงๆ
หนังเรื่องนี้มันเน้นที่แบบว่า ชีวิตของเด็กบ้านนอกที่เข้ามาขุดทองเข้ามาหาความสำเร็จ แต่มันก็วิพากษ์ส่วนหนึ่งของลอนดอนนะว่าลอนดอนการอยู่ในลอนดอนมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้อง เจออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดว่าคุณมาครั้งแรกมันจะเจอเหตุการณ์แบบหลอนๆแบบนี้แหละในลอนดอนเนาะมันไม่ใช่โลกสวยเหมือนชนบทของประเทศอังกฤษหรอก
อารมณ์เหมือนถ้าเกิดบ้านเราก็เหมือนกรุงเทพเนี่ยเรื่องนี้มันก็จั่วหัวด้วยแบบนั้นนะเหมือนกับไอการที่จะไปอยู่ในที่ที่ เจริญเติบโตได้ง่ายแล้วกันไปหาความฝันไปตามล่าฝัน
มันก็เหมือนเป็นตัวแทนของเมืองใหญ่ในทุกประเทศนะที่เป็นศูนย์รวมของความเจริญมันก็มีมุมมืดมันมีสภาพสังคมหลายรูปแบบหลายชั้นหลาย layer ที่ซ้อนทับอยู่ในเมืองแห่งนี้ที่มันทำให้เห็นว่าภาพลักษณ์อาจจะมองว่าดูดีเป็นแหล่งรวมความเจริญคุณไปที่นั่นคุณสามารถที่จะตามความฝันได้สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้แต่มันก็มีเบื้องลึกที่น่ากลัวอยู่ของเมืองใหญ่ เมืองที่ทุกคนหาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันมันก็เป็นตัวแทนของเมืองแบบนี้แล้วการที่ตัวละครของเอลลี่นางเอกเนี่ยเดินทางมาด้วยความใสเลยนะด้วยความคิดบวกแบบโลกสวยเลยว่าแค่มีความฝันแค่มีความสามารถก็น่าจะประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาเจออุปสรรคที่โหดร้าย จริงๆจังๆทั้งด้านร่างกายและทางด้านจิตใจด้วยตัวหนังเนี่ยตอนแรกเนี่ยด้วยชื่อผู้กำกับเอ็ดการ์ ไรท์เนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นการบอกใบ้บางอย่างแล้วว่าหนังต้องมีอะไรแปลกใหม่เพราะว่าถ้าตามผลงานของเอ็ดการ์ ไรท์มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็น Cornetto Trilogy ทั้ง3เรื่องหรือ Baby Driver ที่มันทำให้หนังแอคชั่นไล่ล่าหนังขโมยปล้นกันเนี่ยมันมีชั้นเชิงมากกว่าคือพล็อตเรื่องไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ลูกเล่นทางด้านภาพทางด้านเทคนิคต่างๆเนี่ยมันดูหวือหวามากในการนำเสนอรวมถึงเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรที่เหมือนเป็นความลุ่มหลงส่วนตัวของผู้กำกับที่ทำให้นำเสนอหนังแต่ละเรื่องออกมาได้สนุกได้แปลกตามากก็เลยมองว่า หนังมันน่าดูดูตัวอย่างครั้งแรกก็ไม่เข้าใจนะว่าหนังมันเกี่ยวกับอะไรแม้แต่ว่าแนวหนังคือหนังแนวไหนยังไม่รู้เลยดูไป 20-30% ของเรื่องยังเดาทางไม่ถูกว่าหนังมันจะไปแนวทางไหนในความเป็นชนิดหนังนะไม่ใช่เนื้อเรื่องนะว่ามันจะเป็น thriller หรือเปล่ามันจะเป็นหนัง ดราม่าหรือเปล่ามันจะเป็นหนัง ฆาตกรรมหรือเปล่ามันเป็นหนังอะไรกันแน่อย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้รู้สึกแย่นะรู้สึกดีนะคือด้วยความที่มันเดาหนังไม่ได้มันทำให้ความรู้สึกว่าการที่เราเดาแนวทางหนังไม่ได้มันทำให้เราไม่รู้จุดจบของหนังอะว่ามันจะออกแนวทางไหนอะไรเงี้ยซึ่งส่วนนี้มันก็เลยทำให้การดูหนังมันสนุกมากขึ้นด้วยภาษาภาพที่หนังมันใช้นี่นะที่มันดูตื่นตาตื่นใจมันเป็น movie magic ของแท้บางซีนบางฉากมันดูอลังการดูสวยดูแบบสีสันมันฉูดฉาดมากอะไรเงี้ยรวมถึงการแสดงที่มันโดดเด่นด้วยมันเลยทำให้ภาพรวมองค์ประกอบบางอย่างมันดูเพลินอ่ะเราอาจจะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวได้ในสไตล์การนำเสนอแต่ว่ารู้สึกทุกครั้งที่เห็นงานของผู้กำกับคนนี้ของ Edgar Wright เนี่ยมันทำให้เห็นว่าเขามีลูกเล่นใหม่ๆเสมอไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทำ Scott Pilgrim ก็ตามที่มันทำเอาความเป็น comic มาอัดแน่นอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันหรือแม้แต่ At World's End หรือ Shaun of the Dead เงี้ยมันเห็นว่าความชื่นชมที่เขามีต่อหนังประเภทนั้นๆของหนังซอมบี้เขาก็เอาลูกเล่นเอากิมมิคของหนังซอมบี้มาอัดอยู่ใน Shaun of the Dead พอเป็น Hot Fuzz เขาก็พูดถึงหนังแอคชั่น สไตล์ฮอลลีวูดจ๋าๆเนี่ยเขาก็มาล้อเลียนมาอัดอยู่ข้างในแล้วพอคราวนี้พอเป็น Last Night in Soho เนี่ยความชื่นชมในหนังยุค 60 ในยุคสมัยในบทเพลงเนี่ยเขาก็เอาส่วนนี้มาใส่ไว้ในหนังเรื่องนี้เต็มมาก
คือมันฉูดฉาดคือมัน contrast กันระหว่างยุค 60 กับยุคปัจจุบันของการมาขุดทองในลอนดอนมามองว่ามันสะท้อนภาพของเมืองใหญ่เนาะแล้วก็ในส่วนของ นางเอกมันผูกปมไว้ระหว่างการบ้าการหลอน หรือว่าการกดดันจากการเรียนจากสังคมที่ต้อง แข่งขันกันในห้องเรียนด้วยนะ แต่การที่มาเจอสองเส้นอะที่อดีตต่างคนต่างมาขุดทองเหมือนกันมาล่าฝันเหมือนกันแต่มันมาชนกันปั๊บคือมันเหมือนสืบสวนสอบสวนอะ
อืม
แต่ในฝั่งสืบสวนมันก็มึนๆ <laughs> สรุปกูบ้ากูเห็นภาพหลอนหรือว่าแม่งเรื่องจริงวะซึ่งมันก็สนุกดีว่ามันไปทีละเปาะละเปาะละเปาะอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆคือ production มันใหญ่นะความสำคัญของการย้อนอดีตที่ลงทุนค่อนข้างสูง
ของผมผมรู้สึกว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมไม่รู้ detail อะไรเลยสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วก็เข้าไปดูด้วยความจับจุดเหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย มันจะเป็นหนังดราม่า แม่ลูกหนังสู้ชีวิตอะไรบางอย่างหรือเปล่าเป็นแบบตามล่าฝันนั่นคืออะไรเอ๊ะยังคิดอยู่เดี๋ยวมีเรื่องราวของคดีเดี๋ยวมีเรื่องราวของภาพหลอนขึ้นมาเขาจะเล่าเรื่องไหนผมยังคิดอยู่แต่สิ่งที่แบบว่าเฮ้ย พอจับจุดได้แล้วว่าอ๋อ เขาจะเล่าเรื่องราวของเมืองเมืองนี้ความเป็นอยู่ที่หลอกลวงหรือการที่ใช้ชีวิตไม่ง่ายในเมืองนี้การที่มีเรื่องปริศนามากมายที่ชีวิตที่มันไปผูกโยงกับ background ความเป็นอยู่ของผู้หญิงตัวเล็กๆที่มาตามล่าฝันมันผสมผสานแล้วผมรู้สึกว่าเอ็ดการ์ ไรท์เป็นคนเก่งมากๆที่จะแบบว่าใส่กิมมิคบางอย่างเล็กๆในแต่ละหนังแต่ละเรื่องที่มันเข้ากันกำลังดี Baby Driver เราก็ได้ดู มันจะชอบเอาจังหวะเพลงมาเคาะระหว่าง beat ของการตัดหนังมันมีกิมมิคให้เราเล่น แล้วมันเข้ากับจังหวะของหนังอย่าง Baby Driver เนี่ยความมันกับเสียงเพลงที่มันเข้ากับจังหวะและตัวละครเข้ากันอันนี้เป็นเอลลี่ที่เห็นภาพหลอนแล้วก็การ flashback ไปมาระหว่างยุค 60 ที่เอลลี่เห็นอดีตย้อนกลับไปแล้วมันเพลินตามากในแต่ละซีนที่ได้เห็นการสลับกันระหว่าง เอลลี่และแซนดี้ที่เป็นผู้หญิงในยุค 60 ที่ เอลลี่เห็นเป็นภาพฝันอยู่เรื่อยๆ ผมรู้สึกว่ามันเพลินมากทั้งที่ไอซีนพวกเนี้ย เห็นมาแล้วบ่อยๆการสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เรื่องนี้มันสนุกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมันเหมือนล้อกันกับความเป็นภาพลวงตากับเมืองโซโหบางอย่างซึ่ง ไอ้กิมมิคตรงเนี้ยบางคนใช้มันก็สนุกดีนะแต่อันเนี้ยมันใช้แล้วมันสวยด้วย มันลื่นไหลด้วยและมันเข้ากับบริบทของเนื้อเรื่องรู้สึกว่าชอบมากๆในการเล่นกิมมิคอย่างเงี้ยแต่ละครั้งของเอ็ดการ์ ไรต์นะเล่นสนุกจังเลยอ่ะกับกิมมิคของการใช้มุมกล้องมุมภาพการ transition ระหว่างซีนไปมารู้สึกว่าชอบความสอดคล้องเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หนังไม่น่าเบื่อเหมือนกันนะในมุมเล่นแบบเนี้ยรู้สึกชอบมากๆ
ส่วนหนึ่งก็คือความตื่นตาด้านภาพนะอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของเนื้อหาละกันเนื้อเรื่องละกันที่การเล่าเรื่องของเขาอะเทคนิคการเล่าเรื่องการนำเสนอเรื่องราวของเขาอะมันมี การค่อยๆบอกข้อมูลการค่อยๆปฏิบัติต่อให้คนดูอะค่อยๆปฏิบัติต่อเรื่องราวได้อย่างสนุกให้ได้คาดเดาให้ได้ลุ้นไปในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละซีนเพื่อที่จะเติมเนื้อเรื่องในความเข้าใจของคนดูไปเรื่อยๆนะซึ่งส่วนนี้เราบอกว่ามันน่าตามมากมันน่าติดตามมากด้วยอารมณ์ร่วมของหนังด้วยการแสดงด้วยแล้วพอมันมีเรื่องราวของคนสองคนของสองยุคสมัยที่มันมาทับซ้อนกันอยู่เนี่ยซึ่งด้วยความไม่แน่ชัดไม่แน่นอนว่ามันคืออะไรกันแน่พูดง่ายๆว่าอย่างเรื่องราว ที่เอลลี่สัมผัสเนี่ยหรือที่เขาเห็นในความฝันเป็นนิมิตเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือพลังพิเศษหรือเปล่าหรือว่าแค่ประสาทหลอนไปเองมีอาการทางจิตเหมือนที่หนังมัน set up มาว่าแม่เขามีอาการทางจิตบางอย่างคิดไปเองภาพหลอนความกดดันสภาวะทางจิตใจที่ไม่มั่นคงของคนที่อยู่ในสังคมที่โดนกดดันเยอะๆทั้งเรื่องเรียนเรื่องอะไรละสารพัดอะไรอย่างทำให้เกิดความคลุ้มคลั่งจิตหลอนไปเองส่วนหนึ่งหรือ เขามีสัมผัสพิเศษจริงๆซึ่งพอความไม่แน่ชัดหรือหนังไม่ฟันธงมันแล้วแต่คนดูคิดเลยนะว่าคุณอยากให้หนังมันเป็นอะไรอ่ะคุณอยากจะเชื่อว่าเอลลี่มีพลังพิเศษคุณก็เชื่อไปสิคุณอยากจะเชื่อว่านี่มันเป็นหนัง thriller จิตวิทยาที่พูดถึงอาการทางจิตของผู้หญิงคนหนึ่งคุณก็เชื่ออย่างนั้นได้ เพื่อที่จะประกอบหนัง ปฏิปต่อเรื่องราว2ไทม์ไลน์เนี่ยเข้าด้วยกันแล้วก็ค่อยค่อยๆแกะไปทีละขั้นทีละขั้นเพื่อที่จะหาคำตอบไปพร้อมๆกับตัวละครด้วยว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่มันคืออะไรกันแน่ซึ่งส่วนเนี้ยเรามองว่าคือด้วยเนื้อเรื่องแบบนี้มันน่าตามมากอยู่แล้วการหาคำตอบให้คนดูค่อยๆหาคำตอบทีละอย่างยังไม่รวมถึงเรื่องของเทคนิคอย่างที่บิ๊กพูดเมื่อกี้ว่า ทั้งการใช้ภาพลูกเล่นต่างๆที่มันเอามาใช้ ซึ่งส่วนหนึ่งที่เราชอบมากคือเรื่องเพลง เพลงเป็นการเชื่อมยุคที่ดีที่สุดแล้ว มันเหมือนเป็น time machine ตัวหนึ่งเลยนะ ที่จะพาคนดูเนี่ยเข้าสู่ยุคนั้นได้ง่ายๆเลย ซึ่งมันก็เลยทำให้การดูหนังเรื่องนี้พอลูกเล่นพวกนี้ทั้ง 3-4 ส่วนทั้งเนื้อหาทั้งเรื่องภาพทั้งเรื่องเพลง มาประกอบกันรวมถึงเทคนิคการนำเสนอทั้งเรื่องการตัดต่อต่างๆ มันดูแพรวๆมาก มันดูตื่นตาตื่นใจไปทุกซีน
ผมดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ รู้สึกว่ากว่าจะไปถึงจุดที่ ทำให้เราลุ้นเราอ๋อเนี่ยมันนานไปไหมการดำเนินเรื่องหรืออะไรยังไง แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการวางจุดไว้ระหว่างทางเหมือนกันนะ ให้เราตามได้แล้วกัน เพราะว่าเขาใช้เวลาณตรงนั้นน่ะ ให้เวลาพอสมควร เขาค่อนข้างวางไว้เยอะเหมือนกัน หลังจากนั้นมันจะไขเป็นเปลาะเลยป๊อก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 ออกมา ซึ่งก็ไอ้กิมมิกเนี้ยค่อนข้างชอบ
พี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรรู้สึกชอบตอนที่มันปูเรื่องของชีวิตผู้หญิงบ้านนอกมาแล้วก็มันให้เวลาของการปู ของนางเอกเยอะมากพอมันเข้าสู่เรื่องเนี่ยมันก็ไปเลยไง พาเราไปยาวเพราะมันเร่งจังหวะปัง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 เราก็ไปจนพีคสุดมันก็ทำกับอารมณ์เราได้ดีก็เลยบอกจังหวะของหนังแล้วประกอบกับเพลงอ่ะที่มันใช้ continue หนังเรื่องนี้ใช้เพลงเป็น continue นะเพราะว่ามันย้อนอดีตไปช่วง60แล้วก็นางเอกเป็นคนชอบเพลง 60 แล้วก็มีแรงบันดาลใจจาก 60 เนี่ยมาออกแบบดีไซน์เป็นลายเส้นของตัวเองมันใช้ continue หลายอย่างซึ่งมันเนียนแล้วมันไปด้วยกัน
อืมอืม
ในตัวการเล่าเรื่องเนียนมากอันเนี้ยชอบ
มันเป็น timing ที่ลงตัวแล้วกันนะในความรู้สึกเรานะเราไม่ได้รู้สึกว่าหนังมันถ่วงเวลาหรือยืดเยื้อนะทุกอย่างมันดูกระชับฉับไวเหมือนกันนะช่วงแรกที่พี่ชาพูดถึงเมื่อกี้คือการ set up เนี่ยมันก็สำคัญนะมันทำให้เห็นว่า background ตัวละครเป็นคนยังไงการมองโลกของเขาเป็นคนยังไงมีจุดหนึ่งที่น่าสังเกตว่ามันคืออารมณ์ที่มันพูดถึงว่าคนที่หวนนึกถึงอดีตคนที่ชื่นชมหรือมีความหลงไหลในยุคสมัยที่ตัวเองไม่คุ้นเคยไม่รู้จักเกิดไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะคืออย่างเอลลี่เนี่ยก็คืออายุน่าจะประมาณแค่20เด็กมหาลัยเพิ่งจบ high school มาจะเข้ามหาลัยอายุยังไม่ถึง20หรือ20ต้นๆเงี้ยเขาเกิดไม่ทันยุค60หรอก นั่นคือยุคของรุ่นยายด้วยซ้ำไปไม่ใช่รุ่นแม่นะแต่ความหลงไหลของเขาคือ ภาพจำความหรูหราอลังการของยุคสมัยความสวยงามของยุคนั้นจากอะไรจากหนัง จากดาราเขามีไอดอลเป็นออเดรย์ เฮปเบิร์นที่ เป็นผู้หญิงที่เป็นอุดมคติมากของยุคสมัยของยุค 60 มีเพลงที่ เหมือนโลกสวยอะเพลงที่บรรยายถึงความสนุกสนานของยุคสมัย ไม่มีอะไรเลยที่พูดถึงด้านมืดของสังคมในยุคนั้นถ้าสมมติว่าเป็นตัวเราแล้วเราหลงไหลในยุคใดยุคหนึ่งแล้วเราแบบเฮ้ยอยากจะย้อนอดีตอยากจะนั่ง time machine ไปอยู่ในยุคนั้นเหลือเกินเพราะเรามองเห็นแต่ด้านดีด้านเดียวไงเราโลกสวยมากแต่พอไปอยู่จริงๆพอไปสัมผัสจริงๆพอได้เห็นจริงๆอ่ะ เฮ้ยด้านมืดมันก็น่ากลัวว่ะมันไม่ต่างกันนะกับทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามมันจะต้องมีสองด้านเสมอ คุณรับรู้ด้านเดียวมันทำร้ายจิตใจคุณเหมือนกันนะคือนี่คือความน่ากลัวของสังคมไงด้วยจุดหนึ่งก็คือความน่ากลัวของสังคมคือการโดนทำร้ายจากสิ่งที่มันทำให้เราผิดหวังนี่แหละซึ่งการ set up ตัวนางเอกเนี่ยคือตอนต้นเรื่องเนี่ยของเอลลี่เนี่ยเราทำให้เห็นว่าเขาเป็นเด็กสาวใสๆคนหนึ่งที่โลกสวยมากอุดมคติสูงมากมองลอนดอนมองโซโหมองอนาคตมองความฝันไว้แบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ดูว่าแหมมันเป็นไปได้อะเป็นเรื่องที่ไม่น่ายากอะถ้าเรามีความสามารถมีความพยายามแค่นั้นก็พอเปรียบเทียบกับเรื่องของยุคสมัยที่เขาชื่นชมชื่นชอบ ที่มองเห็นด้านเดียวว่าโลกมันสวยงาม แล้วก็ไปสัมผัสจริงๆ คือโอเคสุดท้ายแล้วตัวในยุคปัจจุบันเนี่ยในไทม์ไลน์ในหนังในยุคปัจจุบันที่พูดถึงชีวิตของเอลลี่เนี่ยมันไม่ได้กดดันคนดูมากมายนักไม่ได้เน้นมากมันก็เลยอาจจะจมหายไปนิดนึงในส่วนของความเป็นดราม่าตรงนี้แต่ว่ามันก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าสิ่งที่นางเอกเจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นภาพแต่มันผ่านตัวของแซนดี้แทนเหมือนกัน ความกดดันทางอาชีพคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เห็นของเอลลี่นะแต่เราจะรู้สึกได้ว่าเอลลี่น่าจะรู้สึกเหมือนแซนดี้เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากแซนดี้เจออะไรเอลลี่น่าจะเจอเหมือนกันทุกอย่างประมาณนี้แหละแค่คนละอาชีพกันเท่านั้นเองสภาพสังคม อะไรต่อมีอะไรที่โหมใส่ เด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งที่มาอยู่ในเมืองใหญ่ที่พึ่งแทบจะไม่มีอะไรเงี้ยมันเลยเพิ่มความ กดดันในสภาพจิตใจของตัวละครไปเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจุดนี้เรามองว่าหนังมันทำได้ดีนะคือมันไม่ได้เล่าเรื่องซ้ำซ้อนอ่ะถ้าพูดถึงว่าถ้ามันจะเล่าทั้งสองคนมันก็เล่าได้นะว่าทั้งแซนดี้เจออะไรมาเยอะแยะมากมายเอลลี่ก็เจอเหมือนกันจะเล่าซ้อนกันก็ได้นะเพราะว่ามันคนละอาชีพคนละยุคสมัยความแตกต่างมันก็มีถ้าคุณอยากจะเล่าแบบนั้นนะแต่มันสลับกันเลยทำให้เห็นเลยสลับกันเลยว่าสิ่งที่ผู้หญิงสองคนนี้เจอเหมือนกันแต่เล่าแบบคนละเหตุการณ์คนละเรื่องราวกันทำให้เราอินไปกับความกดดันที่เขาเจอตลอดเวลาจนถึงจุดแตกหักของตัวละครเงี้ยตอนนั้นคือเราตามเขาไปแล้วอ่ะ เรารอวันระเบิดจริงๆอ่ะช่วงจังหวะแบบนั้นเราไม่ได้มองว่ามันอาจจะ ไม่ได้ช้าไปไม่ได้เร็วไปแต่เรารู้สึกจังหวะหนังมันพาไปถึงจุดนั้นได้อย่างมีเหตุมีผลได้อย่างเหมาะสมแล้วกัน
เรื่องเพลงผมว่าผมได้เพลงเยอะนะค่อนข้างดีเลย
เพลงมันไม่คุ้นหูนะ
เพลงมันไม่ช้ำ
เออใช้คำนี้ดีกว่ามันไม่ช้ำคือบางครั้งเราดูหนังโอเคเพลงเพราะแต่เราคุ้นเคยหรือเป็นเพลงใหม่เลยอะไรเงี้ยแต่นี่คือเสน่ห์ของเพลงเก่าจริงๆอ่ะ เพลงยุค60ที่ได้บรรยากาศจากหนังด้วยนะมันเลยเพลงพวกนี้มันพาเราไปได้แล้วมันติดหูมากกลับมาจากโรงหนังนี่แบบ search หาเลยนะ ว่าคือเพลงอะไรบ้างก็จะเปิดวนไปเอาบรรยากาศในโรงกลับมาอะไรเงี้ยซึ่งว่าเพลงเก่าพวกนี้มันก็ สร้างอารมณ์ร่วมได้ดีมากเหมือนกัน
จริงๆอ่ะหน้าตามผมว่าถ้าไป search soundtrack อ่ะตามได้ทั้งอัลบั้มซาวด์แทร็กของ Last Night อ่ะได้หมดเลยรู้สึกว่ามันเข้ากับบริบทเราค่อนข้างเห็นน้อยนะผมว่าเพลงใน Last Night จะไม่ค่อยได้ผ่านหูมามากเท่ากับแบบว่าไปดูหนังเรื่องอื่นอ่ะยุค70 60 80อะไรเงี้ยมันจะมีเพลงที่เราโอ้โหได้ยินนี่ร้องได้เลยแต่ Last Night เนี่ยคนละเรื่องเลย คือจะไม่ค่อยได้ยินเพลงแบบนี้ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ แล้วเพลงมันดีด้วย
คือปกติการใช้เพลงในหนังนะเรามองอย่างนี้นะในมุมมองเรามองว่าเขาจะใช้เพลงที่คนดูคุ้นหูเพื่อที่จะให้คนดูรู้ว่านี่คือยุคไหนยุคนั้นเป็นยังไง นี่มันคือเสน่ห์ของการใช้เพลงเก่าเพื่อที่บ่งบอกว่าถ้าคุณได้ยินเพลงนี้ปุ๊บ60นะเพลงนี้ปุ๊บนี่คือ iconic ของยุค70นะอะไรเงี้ยมันเป็นการบอกยุคสมัยด้วยเพลงที่คุณคุ้นเคยแต่เรื่องเนี้ยเราได้ยินเราไม่ได้คุ้นหูเพลงนะไม่ได้คุ้นหูเนื้อเพลงแต่เรารู้สึกว่ามันคือยุค60แน่นอนด้วยสไตล์เพลงด้วยสไตล์ดนตรีเครื่องดนตรีต่างๆมันเป็นคนละอารมณ์กันแล้วกันคืออย่างหนึ่งก็คือหวนอดีตได้ทันทีด้วยเพลงที่เราคุ้นเคย เมื่อมีเพลงนี้ดังขึ้น60 50อะไรเงี้ย30เป็นยังไง40เป็นยังไงเรื่องนี้ก็ด้วยเพลงที่เขาเลือกมามันมีสไตล์ชัดเจนถึงความเป็น60นะคือเราอาจจะไม่ต้องรู้จักเพลงเหล่านั้นก็ได้นะแต่ได้ยินปุ๊บก็รู้เหมือนกันว่าเป็นยุค60เหมือนกันก็ถือว่าเด่น
แต่มันขยี้เพลงหลายครั้งมาก
มันขยี้ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยความหมายของเนื้อเพลงด้วยนะหลายๆเพลงมันมีความหมายที่มันตรงกับ อารมณ์ของหนังของตัวละครด้วยมันเลยทำให้เพลงเหล่านี้มันมีความหมายสร้างอารมณ์ร่วมได้ดีในการรับชมด้วยอะไรเงี้ย แล้วภาพลักษณ์ของยุคสมัยมันก็เลยเป็นยุคที่ต้องการความรื่นเริงความ มองโลกในแง่ดีบางอย่างเพื่อจะมองข้ามปัญหาอะไรเงี้ยมันอาจจะมองอย่างนั้นได้ด้วยในการนำเสนอยุค60คือเรื่องราวความรู้สึกแบบนี้เรารู้สึกได้นะว่ามันถูกนำเสนอผ่านงานเพลง งานหนังในยุคนั้นที่เราดูก็ มันเป็นยุคที่มีความอิสระมากมันมีความยุคที่ free form ทางความคิดทางความรู้สึกบางอย่างที่ถูกนำเสนอผ่านเนี่ยงานศิลปะพวกนี้แหละ
อ่ะ ให้คะแนน
ก่อนให้คะแนนมีเรื่องนึงอยากเสริมนี่เหมือนกันเพราะว่าเอ็ดการ์ ไรท์เนี่ยมองว่าเขาเป็น ผู้กำกับที่น่าจับตามองนะคือส่วนหนึ่งเนี่ยความหลงไหลเขาที่เขามีต่อโลกภาพยนตร์แล้วกันนะที่เขาชื่นชมเนี่ยเขามักจะมีอะไร เป็นการบูชาคารวะหนังตลอดเวลาในหนังของทุกเรื่องนะ ส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือเรื่องราวของการนำนักแสดงจากหนังชุดเจมส์บอนด์มาใช้บ่อยๆเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีการ ขึ้นข้อความว่า for Diana ก็คือเป็นการไว้อาลัยให้กับ Diana Rigg ซึ่งก็คือตัวละครคอลินในเรื่องเจ้าของบ้านเช่านี่แหละซึ่งเขาคือสาวบอนด์ในหนังของจอห์นลาเซนบี้คือ On Her Majesty's Secret Service ซึ่งได้เสียชีวิตไปก่อนที่หนังจะออกฉายซึ่งเอ็ดการ์ ไรท์เนี่ยมักใช้ดาราจากแก๊งเจมส์บอนด์บ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเพียร์ส บรอสแมนก็โผล่มาแล้วในSON ทิโมธี ดาวตันก็โผล่มาแล้วใน Hot Fuzz หรือแม้แต่โรซามันไพก็เคยเล่นใน SON เหมือนกันเหมือนเป็นกิมมิคของตัวเองอะว่าต้องเอานักแสดงจากหนังชุดเจมส์บอนด์มาเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าสักวันหนึ่งเขาก็อยากทำเจมส์บอนด์นะซึ่งด้วยสไตล์แบบนี้สไตล์เฉพาะตัวผู้กำกับคนนี้น่าสนใจนะถ้าเขาทำหนังเจมส์บอนด์จะเป็นยังไงเหมือนกันนะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าตามผลงานละกันถ้าใครชื่นชอบความแปลกใหม่ในการนำเสนอนะคือยังมองว่าเขานำเสนอเรื่องเดิมๆนะ แต่เขาเอาลูกเล่นส่วนตัวใส่ลงไป ในหนังแต่ละเรื่องเขามันก็มี ความเป็นเอกลักษณ์ของหนังต้นฉบับที่เขาชื่นชอบอ่ะแล้วก็มีการพลิกแพลงบางอย่างซึ่งก็น่าตามนะผลงานชิ้นต่อไปว่าเขาจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ่ะ ให้คะแนน
หนังที่มันมีชั้นเชิงเนาะแล้วก็เราไม่ค่อยเห็นมันจะเป็นหนังจิตวิทยา หนังประวัติศาสตร์หนังโรแมนติกหนังตามฝัน มัน mix ได้ลงตัวหนังย้อนอดีตไม่เคยเห็นความลงตัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็มันยังมีพล็อตที่น่าสนใจ ซึ่งเราชอบเรื่องหักมุมอยู่แล้วแล้วหนังเรื่องนี้มันก็ทำได้ดีการชั้นเชิงการเล่าเรื่องดีมาก ก็ให้อยู่ที่8คะแนน
8 คะแนน
ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนผสมอะนะมันไม่สามารถระบุได้เลยว่ามันเป็นหนังอะไรหนังแนวไหนแม้แต่ดูตัวอย่างก็ยังเดาทางไม่ถูกแต่พอดูจริงๆอ่ะมันคือการผสมแล้วกันมองอย่างนี้นะว่ามันผสมหลายแนวทั้งดราม่าจิตวิทยามีความเป็น thriller มีความเป็น suspense บางอย่างมีสืบสวนสอบสวนด้วยผสมผสานหลายอย่าง ถ้ามองกันผ่านๆอาจจะไม่ได้มีจุดไหนที่มันโดดไปเลยแบบเฮ้ยโอ้โหความน่ากลัวมันเต็มเหนียวมากหรือความดราม่ามันเต็มเหนียวมากมันไม่ถึงขนาดนั้นมันไม่ได้มีความชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่ามันลงตัวในการจับหลายๆแนวมาผสมผสานกันแล้วกันซึ่งมองว่าวิธีการเล่าแบบนี้วิธีการนำเสนอการผสมแบบนี้มันทำให้หนังมันดูง่ายขึ้นแล้วกัน มันทำให้หนังดูสนุกดูเพลินนะคือมันไม่หนักอ่ะไม่หนักทางใดทางหนึ่งไม่ได้เป็น thriller จัดไม่ได้ สยองขวัญซะเต็มร้อยไม่ได้ดราม่าเต็มร้อยไม่ได้สืบสวนเต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมีครบรสแล้วกันเลยขอให้ที่9คะแนนครับ
ผมชอบ Edgar Wright มาแต่ไหนแต่ไรผมชอบมาก Edgar Wright มันชอบทำหนังแบบไม่ได้เหวี่ยงมากๆหนักไปทางใดทางหนึ่งเกินไปอย่างBaby Driver มันก็เป็นหนังโจรกรรมเป็นหนังแอคชั่น แต่เรื่องโรแมนติกรักโรแมนติกมันก็ใส่มาเยอะซึ่งแทบจะเป็น core หลักที่ drive เนื้อเรื่องไปเลยแล้วก็มีปมส่วนตัวมันมีความดราม่าระหว่างไอตัวเบบี้ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราชอบลายเซ็นของคนนี้มากครั้งนี้เหมือนกันผมรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นหนัง thriller pure ๆผมก็คงจะเบื่อเหมือนกัน คิดว่านะ ถ้ามันเป็นหนัง หลอน horror ไปเลย ตลอดทั้ง2ชั่วโมง horror ไปเลยผมก็รู้สึกว่ามันก็คงจะมีความเหนื่อยๆเหนื่อยๆบ้างแต่นี่มันรวมๆกันอะมันมีดราม่า มันมีความสดใสบางอย่างมันมีความสวยงามบางอย่างผมรู้สึกว่าไออารมณ์แบบเนี้ยผมชอบในหนังเอ็ดการ์ ไรท์ผมรู้สึกว่าไอการที่ได้ให้กินเยอะๆแล้วมันผสมกันดีๆอย่างเงี้ยผมว่าผมชอบแล้วมันไม่ได้หนักไปเกินไปนักจะมีก็แต่ว่าถ้าใครไม่ค่อยดูหนังแนวนี้มาเนี่ยอาจจะเบื่อได้ไงอาจจะชอบความโฉงฉางแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลผมชอบหนังเรื่องนี้ตรงที่ว่ามันทำให้ผมไม่เบื่อกับมันได้เลยถ้าจะดูเอา background สังคมบางอย่างมันถือว่าทำได้ดี เรื่อง visual ผมว่าไม่ต้องห่วงมันดีมากทั้งเรื่องของ horror จังหวะ horror แล้วกันมันดีตรงที่มันมีดีไซน์นะมันแตกต่างผมเลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สนุกตรงนี้ด้วยแหละที่จะทำให้เราชูเรื่องความหลอนๆบางอย่างและความหลอนของมันอ่ะมันแตกต่างจากหลอนเรื่องอื่นฉะนั้นก็ให้ที่8คะแนนเหมือนกันครับ
อีกส่วนหนึ่งนะที่เมื่อกี้ลืมพูดถึงก็คือเรื่องของนักแสดงเสน่ห์ส่วนตัวของนักแสดงแต่ละคนนะมันดึงดูดเหมือนกันนะด้วยการแสดงอะนะ คืออย่าง Anya Taylor-Joy เนี่ยคือบทเขาไม่ได้เยอะมากนะที่เล่นเป็นแซนดี้หญิงสาวในอดีตบทไม่ได้เยอะมากนะแต่ทุกครั้งที่เขาโผล่มาบนจอมันตรึงตาคนดูมากทั้งความสามารถร้องเล่นเต้นทุกอย่างได้หมด
อันเนี้ยเห็นแตกต่างจากเรื่องอื่นแล้วกันมันได้เห็นมุมหลายแบบเว้ย
ใช่แล้วพอพูดถึงตัวเอลลี่เนี่ยการแสดงออกทางอารมณ์ก็สูงมากนะคือโอเคบทหนักน่าจะตกที่แมคเคนซี่เหมือนกันด้วยสภาวะจิตใจด้วยการนำเสนอความเป็นดราม่าผ่านตัวละครตัวนี้บทหนักก็ อยู่ที่เขาเหมือนกันนะแล้วมันน่าตามมากการแสดงเขามันน่าจับตามองมากรวมถึงตัวละครอื่นๆที่หยอดมาเพื่อสร้างความสงสัยนะลุงแก่ๆคนหนึ่งเทเลนสแตมเนี่ยโอ้โหโผล่มาแต่ละครั้งแบบไม่น่าไว้ใจโคตรๆอ่ะ <laughs> เป็นการ casting ที่ยังเรารู้สึกว่าแต่ละตัวละครมันแบบน่าจดจำมากอ่ะคือบทไม่เยอะมากนะแต่ด้วยภาพลักษณ์บางอย่างเฉพาะตัวของนักแสดงอ่ะแล้วก็การนำเสนอบท ของตัวละครแต่ละตัวนะมันทำให้ มีเงื่อนปมมีความน่าสงสัยมีความพิศวงมันเหมาะกับหนังไงด้วยความที่หนังตอนเนี้ย มันใส่มาเพื่อให้ทุกอย่างมันน่าสงสัยไปหมดอ่ะคือโอเคคุณอาจจะเดาทางได้หรือเดาทางถูกเดาได้มากน้อยแค่ไหนไม่สำคัญแต่ไอคนเหล่านี้ไอนักแสดงเหล่านี้มันคือตัวล่อชั้นดีไง ว่ามาทำไมเป็นใครมีจุดประสงค์อะไร แล้วด้วยบทที่ช่วยส่งเสริมให้แต่ละซีนเนี่ยมันเพิ่มระดับความน่าสงสัยขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะพอหนังมันดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกับ ตัวละครเหล่านั้นกับคำถามเหล่านั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละซีนมันเลยสนุกมากขึ้นกับการได้ตามนักแสดงทั้งทีมแบบนี้นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังสนุกด้วยนอกจาก เทคนิคแพรวๆนอกจากเนื้อเรื่องที่มัน มีลูกเล่นแล้วนะทีมนักแสดงเนี่ยสำคัญมากที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าตามตั้งแต่ต้นจนจบที่ไม่ได้ดึงความสนใจ หายไปจากตอนไหนเลยแม้แต่วินาทีเดียวของหนังอะไรเงี้ย
อ่ะที่รวมคะแนน doc หนังอยู่ที่ 8.3 คะแนน โอเค ผมกลัวว่ามันจะอยู่ไม่นานเพราะว่าถึงแม้ว่าเรา
ไม่นานไม่นาน
จะยังไม่มีสไปเดอร์แมนมาในอาทิตย์หน้าแต่ว่า Matrix มาแล้ว ก็นี่เป็นความคิดเห็นทั้งหมดจาก doc หนังครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา doc หนังเราอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ